นึกถึงความตายสบายนัก มันหักรักหักหลงในสงสาร ทำให้หายมืดโมหันในสันดาน ทำให้หาญหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ ขอความสุขความเจริญบรรดาญาติโยมสาธุชน ผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย วันนี้อาตมาจะขอรายงานเรื่องราวบุญกุศล ตลอดจนถึงสิ่งที่ดีงามที่เราได้ทำร่วมกัน คือการสร้างโลงศพ ซึ่งอาตมาได้ปรารภถึงความไม่แน่นอนของชีวิต ตลอดจนถึงสุขภาพร่างกาย ปีนี้ร่างกายไม่ค่อยดีก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะทำกุศลอะไรดี ก็ปรากฏว่าพระครูวิเชียรท่านได้เชิญชวนให้สร้างโลงศพ สร้างโลงเย็นขึ้น อาตมาก็เลยมีจิตเป็นกุศล ร่วมสร้างบริจาคกับท่านด้วย และก็ยังได้เชิญชวนญาติโยม ซึ่งเป็นสัทธิวิหาริกอันเตวาสิกของอาตมาได้ร่วมด้วย ปรากฏว่าได้ถึงสามโลง และก็ได้ทำการถวายโลงไปแล้วหนึ่งโลงที่วัดลาดบรรทม อำเภอนครหลวง จังหวัดอยุธยา ในวันที่ 5 ธันวาวันพ่อของเรา ซึ่งก็ผ่านมา และก็ยังเหลืออีกสองโลงโยม สองโลงที่จะถวายต่อไปนี้ก็เป็นวัดใหม่คูมอน อยู่อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งจะถวายวันที่ 21 ธันวา 2567 อีก 5 วัน อีก 5 วันก็จะถึง เพราะฉะนั้นจึงอยากจะขอเรียนเชิญให้ญาติโยม ที่มีจิตเป็นบุญกุศลได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับอาตมา ด้วยการบริจาคทรัพย์ ร่วมด้วยช่วยกันมาถึงสามโลงด้วยกันนะ ถ้าใครมีเวลาว่างก็ขอเชิญชวนและเรียนเชิญไปที่วัดใหม่คูมอน ตำบลหัวไทร อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา และหลังจากถวายเสร็จจากวัดใหม่คูมอนแล้ว เราก็จะไปที่วัดใหม่กรงทอง ซึ่งอยู่จังหวัดปราจีนบุรี เป็นวัดของเจ้าคณะจังหวัดอีกหนึ่งโลง ฉะนั้นวันที่ 21 ซึ่งเป็นวัน เป็นเดือนสิ้นสุดของปี เหมือนกับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เป็นเดือนแห่งส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่ด้วย ฉะนั้นญาติโยมที่ได้ร่วมกุศลกับอาตมามาโดยตลอด อยากจะไปร่วมด้วยก็ขอเชิญชวนและเรียนเชิญด้วยนะ เพราะการสร้างโลงศพเย็นเนี่ยมีอานิสงส์มากมาย โดยเฉพาะเป็นประโยชน์ต่อชุมชน สาธารณประโยชน์ สอง ทำให้สุขภาพร่างกายของเราดีงาม สาม นะ เวลาเราสิ้นชีพวายชนม์ไปแล้วเนี่ย ศพไม่เน่าไม่เปื่อย หรืออยู่ในความเรียบร้อยสวยงาม สี่ มีประโยชน์ เป็นสนกุศล กับวัดวาอารามที่เราไปถวาย ห้าโรงสวยงามนะไม่จืดชืด ฉะนั้น ก็ขอให้ญาติโยมที่คิด จะไปร่วมกับอาตมาก็เตรียมกายเตรียมใจนะเตรียมตัวให้พร้อม ในวันที่ 21 ธันวา 2567 วัดใหม่คูมอน และ วัดใหม่กงทอง ขอเจริญพร